คนสมังกเรียนามพุทธมังกเรียนติพุทโธสังโฆ ตั้งรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาเทวรักษาธรรมเจ้าข้าธรรมังเจ้าข้าสังฆังเจ้าข้าเทวะเจ้าข้าพุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิน้ำเปิดโมเปิดน้ำบังน้ำมีสมังกเรียนติเศรษฐี มีเงินทองสมังกเรียนติแก้วแหวนเงินทองสมังกเรียนติไหลมาตีมาสิริโภคา ปฏิทิน้ำเปิดโมเปิดสากรยานาโกตุมังกเรียนามาโกตุมังกเรียนาโกตุมังกเรียนามาโกตุมังกเรียนติพุทธังธรรมังสังฆังให้กว่านี้ ดีกว่าเขาให้กว่านี้ดีกว่าเขาสากรยนาโกตุมังกรยนากาสากรยนาโกตุมังกรยนามาโกตุมังกรยนติพุทโธ อโมสังโฆทิยันโตปริยโมเลสักยานังนันทิวัตโนยวังตวังเกโยหุเยมังกะเลปราจิตปลังเตสิเสทวิโยคะเลเสเกสัพพุทธานัง อากาปโตปโมทติตุนากตังตุมังคลังตุปปะตังนิจังโตนะสุโมโตจตุยังมัมมายาลิปรากินังมโนกัมมังมณีติเดปรากินา นิกัตวานรมันตเตปรักิเนอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระรัง รวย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 เอา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เดี๋ยว
พุทธมาตั้งตั้ง
มันจะมา
บ่เห็นขาดเลยมันบ่ได้
เห็น สู้หมอไปเลยเดี๋ยวนี้
ปั๊บ ซูมแล้วมันหลายมันบ่ครบ ถ่ายถ่ายภาพนิ่งเอาใกล้ๆ บางคนซ่องไปซ่องมาฮึ
เขา
ว่า
ฮึตัวได้นี่
ว่าสิไปอันนั้นอยู่ ว่าสิไปอัดกรอบ บ่ได้เข้าสว่าง เห็นแล้วเนาะ
ครับ
เอาภาพนิ่งไว้เชิญเพื่อนมาวัดสว่างธรรมันดานี่แหละสำนักสงฆ์อำไพวัน บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ยังไม่ได้บวงสรวงเลย มือไหนกับแกงรับคนซื่อหรอก แล้วก็เอาญาติโยม เมืองหนองคายว่า อำเภออย่างของพญานาคเป็นดีๆนะ หนองคายพญานาค คนที่ใส ก็เอาเรือมาถวายเรือเป็นเรือไม้ตะเคียน เรือสำเรือไม้ตะเคียน เรือสำเภาเงิน คือบอกสำเภาทองมาลำแนวว่าท่านเนี่ยหาไปดู บอกคุณเรื่องมันกับมือผู้อยากแล้วแต่ว่าหาไม้ตะเคียนนี่ยากก็เก่าๆนะ เพราะท่านนี้มองไว้คน เพราะว่าเดี๋ยวปูยาซะก่อน เขาก็ส่งแบบมาให้ครับปู่ย่า ตามความฝัน สวยมากนะ ที่เขาจะปั้นอยู่
ของปู่ของก็
รู้จักนั่งพับเพียบ
คือรู้จักความแท้
อืม
คนทานังสะอ่อนเด้
อืม
อยากได้อยากได้ของดีนำปู่บ่
อันนี้ยากที่เขาออกแบบเพิ่งเกิด
นางเรียบร้อย
อืม
เมื่อเมื่อไกลเพื่อกินเอา
เอาคืองามแท้ค่ะ
บ้านนี้ตามไม่เกิด ขยายดู ขยายแล้ว
โอ้
นี่นี่ อาเจดังมาเมื่อไกล
เสร็จแล้ว
ขออนุญาตด้วยค่ะปู่
อันนี้ที่จะปั้น เชิญเพื่อนไว้ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช วันนี้ช่างจะมาคุยกันเหรอวันนี้ อันนี้ก็คือย่าเนี่ย เป็นแบบนี้เลย อืม ผู้งามบ่
โอ้ค่ะ
งาม
คืองามแต่ปู
อันนี้ อันนี้ภาพวาดสีสอ
ยังยังไม่เคยเห็นเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ภาพวาดสอไม้ เราจะปั้นและ เชิญเพื่อนไปอยู่ที่ศาลา ปู่ย่าท่าเสด็จเนี่ยก็คือองค์นี้แหละ
สาธุเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือปู่นี่กัน อันนี้ปู่
องค์งามเนาะปู เป็นเอ็ดดี ยังบ่เคยเห็นแบบนี้ค่ะ
เพิ่งวาดเสร็จ แต่แบบนี้แหละที่มาเขาในความฝันก็เลย
เข้าเข้าฝันปูเลยบ่ค่ะ
แมน แต่ว่าที่บ่มีพญานาคนำ พญานาคก็แบบเดียวกันนะ
ค่ะ
แบบองค์นี้ละ
น้อยไป
ที่ไปปั้นไปเลย เขาส่งมาให้ดูเมื่อคืนเนี่ย
ไป
มันแปลกเนี่ย
งานไปงานคน
ตามจริงเขารับงานเยอะ รับงานวาดรับงานปั้นเนี่ย
ค่ะ
รับงานออกแบบ แต่เขาว่าจะไม่ทำให้อาตมาง่ายนะ เอาไว้ที่หลังโมท่าน เพราะงานเขามันเยอะ พอดีไม่ได้ เขาฝัน เขาฝัน วันนั้นที่เขามาหา เขาก็จดรายละเอียดไว้เขาฝันว่าเขาเห็นหนังสือที่เขามาจดรายรายละเอียด แล้วเขาเปิดเจอหน้านี้เลยหน้าปู่ย่าเลย หมายความว่าสังเกตแบบคนลุกคนพองเลย แต่เรียกเฝ้ายังในห้องที่แรกว่าโดดเปิดเลย เรียกเฝ้ายังไง นี่ก็คือมีที่ไปที่มาเลย ปฏิเสธไม่ได้ ใครปฏิเสธว่าพญานาคไม่มีหรือมันไม่ใช่แล้ว แสดงว่าพระเจ้าพระพุทธเจ้า
ทำอยู่เรา เราไม่รู้
เอาอย่างดิ ไม่เอาอย่างขอเข้ามาก่อน ไปขอเข้ามาน้ำปูที่หลัง
ได้ของดีกว่า
เลยอะไรของดีตัว
ขอเด้อ
เอาไปลูกเอาไป ไปเพิ่น
ขอของทางโบราณค่ะ
ของดี เป็นรักษา
ถ้าผมขนาดผมบ่รับจักเที่ยผมก็ยังได้รับเนี่ย
อืม
ผมบ่รับบางเที่ยเลยครับจนปวดหัวจนสิตายคนนี้ผม
อืม
จนปวดหัวจนสิตายคนเนาะจนห้าหกปีคือผมถือเอาแต่พระพุทธเจ้าเป็น ชนะโลดหน้าผมแต่ว่ามัน มันบ่แม่นที่ผมมันมันต้อง ในเมื่อในสายญาณของเขามันมาแบบนั้นเลยผม
ต่อต้องกัน
ครับมันมันมันสายญาณของแต่ว่าเพิ่นของบ่ให้เฮ็ดคือเฮาก็ถือสายพระนะถูกต้องแล้วเฮาก็ไปตามนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาต้องมาสร้างนี่ครับเพิ่นก็มาสร้างบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญเพียรนี่กัน
ตอนนั้น พระเจ้าก็รักษาพุทธศาสนา
ครับแม่นครับ
แต่ก็มีพนัก
คันผมพอดีผมรับปึ๊บ อาการทุกอย่างผมเศร้าเลยแม่ผม
บอกเลย
หายหมดทุกอย่างเลย ทุกมื้อนี้ให้แต่ผมไปซอยคนไปแต่ไป
เราเขียนไหม
สวดมนต์ไหว้พระภาวนา
ที่เรามาเขียนอายุปูประมาณเท่านี้อายุยาประมาณเท่านี้ เออยาต้องไปจังซี่มั่งสิสมมุติที่เขาออกแบบไหม ที่มาสัมภาษณ์อาตมานะ ว่าให้วาดแบบใดนะ เราฝันว่าสมมุตินานาแต่ว่าเราเปิดไปพ่อหนาคู่กับยาเลยนะ เปิดปุ๊บเลยเราขนลุกขนพองเลย โอ้ยบ่เขียนบ่ได้แล้วต้องได้ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นมาซั่นเพราะว่าเรารับงานหลายนะ รับหลายวัดนะ เขียนภายในสองมื้อคราวเดียว
สร้างอยู่ไสก็ค่ะปู่
บ่ สร้างบ้านเฮานี่เมื่อสร้างบ้านนี่แหละอยู่สว่างเฮานี่แหละอยู่บ้านคำสะอาด
บ้านเฮา ค่ะ
เขาให้ลูกน้องเขามาคัดสีผ้าอันเดียวกันนี่แหละ
อ๋อค่ะทีมงานเดียวกันเนาะค่ะ
ทีมงานเดียวกัน
งามเนาะมันเขียนงามเนาะ
อืม ทีมงานเดียวกัน
แต่ว่าคันเป็น
อันนี้
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น ลายเซ็นของสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับท่านผู้ชมก็มองดูนะครับให้ท่านผู้ชมมองลายเซ็นนี้เป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ ถ้ามองตรงๆนะครับ สำหรับแอดว่าจะเป็นเลขเก้าเก้าเจ็ด และสองแปดนะครับ ก็จะมีสองหกอีกตัวนะครับท่านผู้ชม ถ้ากลับอีกด้านหนึ่งนะครับจะมองเป็นตัวเลขสี่หกหก และแปดหกนะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมองลายเซ็นตรงจุดนี้ให้เป็นตัวเลขนำโชคให้เป็นตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจบูชาตะกรุดนาคราชปู่ย่าท่าเสด็จรุ่นที่สองนะครับ รุ่นสมปรารถนา ก็แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ เจ๊ตังคนภูไทย ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ